วันนี้เราจะมาหาหน่อไม้กัน
お、
เอ๊ะ
あっちのでっかいのだよ。
แล้วหัวหางใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปเก็บ เมื่อกี้เราดึงตรงหัวมันมาแล้วก็เหลือข้างล่าง เสียดาย เราเจอหางนี้แล้ว เนื้อ
おお。
ตบเตอ ดินมันก็อ่อน ประมาณนี้ก็โอเคอย่างนะ ตรงนี้อีกหนึ่งหาง
ああ、だだ。
<laughs> หมดไปไหน โอ้ย โอเค
ดีじゃない。
จมูกดี ไม่ใช่หมาแล้ว เฮ้ย
ああ、かか。
ได้อีกแล้ว อุ้ยส อุ้ย หัวเนี่ยเล็ก หางใหญ่เหมือนกันนั่นน่ะ ซุกอยู่ใต้ดิน หางนี้เอายากเพราะว่ามันอ่อนมาก มันก็เลยลึก แต่ว่าดินมันนิ่มนะ เพราะฉะนั้นก็ หักปะปะ โอ้ ได้แล้ว ไป ปะปะตรงนู้นมีอีก นี่เดี๋ยวเรามาขุดกันหาง นี่ได้อีกหนึ่งหางแล้ว อ้าว อันนี้ผักบุ้งฝรั่งนี่ ที่เขามาเก็บกันอ่ะ
ว่ามานี่ของ
เข้าป่าหาหน่อไม้
はいはい、どうですか、見せてください。
ใช่
見えない。
อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เรามาเก็บวันนี้นะคะ ได้เยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวจะมาทำวิธีการทำให้หน่อไม้มันไม่ขื่นแบบคนญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นต้องเอาไปต้มก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปทำอาหารนะคะ กลับบ้านกัน <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารนะคะ ว่าเราจะทำอาหารอะไร หน่อไม้ญี่ปุ่นเวลาเขาต้มลดความขื่นนะคะ เอาความขื่นออกเขาจะใส่รำข้าวนะคะ ใส่ประมาณ1กำมือค่ะ เปิดไฟต้มไปเลยค่ะ อันนี้เราจะใช้เวลาต้มประมาณ1ชั่วโมงนะคะ หน่อไม้ที่ต้มใส่รำข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เหมือนหน่อไม้ต้มบ้านเราอะค่ะ เพียงแต่ว่าต้มแบบนี้มันก็จะเอาความขื่นออกแบบคนญี่ปุ่นนะคะ ถ้าว่าเราจะเอาหน่อไม้ไปทำอาหารทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ไทย เมนูอะไรบ้าง คอยติดตามนะคะ แล้วเราก็จะเอาหน่อไม้ของญี่ปุ่นที่เราต้มไว้แล้วนะคะ มาทำหน่อไม้ผัดพริกแกงหมูนะคะ อันนี้เราใช้หมูสับนะคะ ลูกชิ้นปลากลมเล็กนะคะ พริกแกงแล้วก็จะใช้พริกแกง2ชนิดรวมกันนะคะ เป็นพริกแกงบดหยาบกับพริกแกงบดละเอียดนะคะ ก็จะเอาหมูลงเลยนะคะ แล้วก็เป็นหน่อไม้ที่เราต้มแล้วก็หั่นไว้แล้วนะคะ หน่อไม้นี่ต้มมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ อาหารเที่ยงง่ายๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ที่เราจะทำก็คือทาเกโนโกะโกฮังนะคะ หรือว่าข้าวหุงกับหน่อไม้นะคะ อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ2คัพที่ล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่ไว้30นาทีนะคะ แล้วก็เอาน้ำออกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน่อไม้เนื้อไก่แล้วก็เป็นเต้าหู้ทอดที่เอาน้ำมันออกแล้วก็คือเอาไปต้มน้ำร้อนแป๊บนึงนะคะ แล้วก็บีบเอาน้ำมันออกนะคะ โอเค ทีนี้เราไปทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากค่ะ อันนี้ใส่น้ำไป 400 ml นะคะ เราจะใส่ไปโชยุ 2 ช้อนนะคะ ซูยุนะคะ 1 ช้อน ใส่น้ำดาชิไป 1 ช้อน แล้วก็ใส่มิรินไป 2 ช้อน พอน้ำเดือดดีแล้วเราก็จะใส่เนื้อไก่นะคะ ทีนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ ไม่ต้องสุกมากก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปหุงกับข้าวอยู่แล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาข้าวใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวนะคะ แล้วก็น้ำซุปนะคะ เทใส่ไปก่อนนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าน้ำซุปมันเยอะหรือมันน้อยเกินไป อันนี้น้ำซุปพอดีแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่ข้าวไปข้าว2 คัพนะคะ น้ำซุปพอดีนะคะ ทีนี้เราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลย แล้วก็หน่อไม้ที่เราหั่นไว้แล้ว แล้วก็เต้าหู้ทอดที่เราลวกเอาน้ำมันออกแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ทีนี้เราก็จะไปหุงนะคะอาหารคุณพ่อบ้านนะคะ ก็จะมีข้าวทาเกโนโกะโกฮัง แล้วก็มีปลาคาราเงะ ปลาทอด อันนี้ถั่วลันเตาผัดกุ้งหน่อไม้ฝรั่งเก็บมาจากสวนหญ้านะคะ สดๆใหม่ๆ แล้วก็ซุปเห็ดนาเมโกะนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย